ยินดีต้อนรับสู่พิงดาวคิทเช่นค่ะกะเพราแซ่บๆกินกันใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะโอเคค่ะน้ำพริกกับกระเทียมนะคะนี่ กลิ่นคือตอนนี้ฟุ้งมากเลยนะคะเป็นไก่สับ ก็ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ประมาณนี้น้ำปลา จุดจุดเจียวดำนะคะเพิ่มสีสันประมาณนี้โอเคแล้วก็น่าจะใส่เป็นตัว Secret Limited Edition นะคะก็คือตัวนี้ถั่วพูบางคนอาจจะไม่ใส่นะคะแต่เนชชอบมากมันอร่อยมากเลยค่ะเพราะเวลากินแล้วมันจะแบบกรึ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 บหน่อย นี่ถ้าใส่คู่กับกะเพราบอกเลยอร่อยมาก Monk Drop เนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบหวานคูณ 8 เท่าคีโตเบาหวานสามารถรับประทานได้มีส่วนผสมของ erythritol นะก็ทานง่ายมากเลยค่ะเราจะเอามาใส่กันเลยนะคะวิธีการเปิดกดลงนิดนึงแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะไปนิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่ามันหวานมากนิดนึงโอเคที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่อง Pingdowstation ทุกๆช่องทางเลยนะคะทีนี้เราใส่ Monk Drop เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความหวานเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ อร่อยมากอร่อยมากพอเราเสร็จเรียบร้อยนะคะใส่ใบกะเพราแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ กระเพราจากเชฟเนตรนะคะ เราจะมาราดใส่ข้าวเลยนะคะ อร่อยแน่นอนเราจะมาลองกินกัน อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะก็กล้องเบี้ยวๆค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะฝาของเขาเนี่ยจะเป็นฝาที่ไว้กันติดเปิดนะคะ อย่างนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกา มันก็จะดังกรอกนะคะแล้วก็จะเปิดได้เลยใจคีโตไซรัปนะ Monk Fruit Drop เมล็ดเจียนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าในคลิปนี้หรือตะกร้าหน้าช่องพิงดาวสเตชันหลายๆช่องก็ได้นะคะ